ไงวะ น้ำเหลือว่าเราตัว ฮะ รถปะ รถปะ
ทะลุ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 ค่าพักปอดด้วยค่าพักตบอยู่ไหม
โอ้ เต็ม เต็มเต็มเลยครับ น้อง ไปพี่น้องครับตกปลาครับเมื่อนี้ เสบียงพร้อม อุปกรณ์ครบ ครับ สัมภาระ ทีมงานครับทีมงาน โอ้ลมอย่างแห้งเลย ยังยัง ดูข้างล่างกันเด้ ไปครับพี่น้องตกปลาครับ ขี่แรงงานครับวันหยุด ทีมงาน ทีมงานสายล่า
ผู้ใหญ่บ้าน
เอามงดิ
ผู้ใหญ่บ้านกับกำนัน
กำลังมา
เอามงดิ
เดี๋ยวออกมา
ผู้ใหญ่กำนันครับ
บ่เติมบ่ต่ำตัว เอาย้ำๆเข้ามาหน่อย
โอ้ลมไหม
มาแล้วบ่ ไป เดี๋ยว
อ่ะไปเดินทาง ไปเจอกันที่หมายนะครับพี่น้อง ไปตรงนี้ มีทาง ไปไป ครับพี่น้อง รถส่ง ส่งเสบียงครับ เอาแก้วดีป่ะแก้ว
เอาก็ได้เอามาได้ก็ได้
เป้ซื้อ
ตาย วันจะได้ อ่านี่ละเกียร์นี่ละ เฮ้ยรถคันนี้ไหม รถแค่กูเหรอวะ
ร้อยหนึ่งพอดีป่ะ เออคือคือ ครับพี่น้อง เปิดไม้เปิดไม้ เปิดไม้แรก แหกมัน เก็บ ไม่
ไอ้บดเอาจริงดิ
เออ จัดจัดจัด เนี่ยหันเอาไม่ยอมใจเสียเบิร์ดนะ ไปกินเนื้อหอย ไว้ใจว่าได้หอยไต้หวัน หอยเชอรี่เหรอ และสวยสวยสวย ปากท่อแม่นบ่เนี่ย จำจำจำ ไม้แรกครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ บ่ได้มาโดนนะครับ มันเป็นปีแล้ววะ ปีสองปีแล้วครับ รอชมครับพี่น้อง สมเนีย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจำจำ เงียครับ เงียที่ใส่ครับ สูตรสำเร็จ ห่อละสี่สิบ ฮะ หมูยาว สาว สาวมาจากไหนวะ อ้าว นี่ครับเงียบสูตรสำเร็จ สมแบบง่าย
อีหนีบนะไง
ก็จะเอาอีเมจใส่เอาใช่ไหม
เออ ตัวน้อย กดถ่ายได้ไหมโอเค
ในหรือว่าหมูแดงนี่นี่ไหม
สามต่อห้าตัวแรก ตัวห้าเหรอ อ๋อ ยังไม่เอายังตัวแปดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเกี่ยวเขาเดี๋ยวเกี่ยวรถไปอีก เอา
เรียบร้อยครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ รอ รอรุ่นครับพี่น้อง ครับ ทีมทีมงาน
อ๋อไม่ดอกปอเช่กู ครับครับครับ
สาวมาหาแล้วครับพี่น้องสาวมาส่ง
เออเดี๋ยวกูไปชั่งน้ำหนักก่อน
ดีแล้วมึงเนี่ย ปอเช่ปอเช่
บรรยากาศดีมาก ในในในโยนไหม
นั่งหย่อนว่าน้ำหนักก่อน
สำรองครับพี่น้องครับสำรองอยู่ครับเดี๋ยวครับ ดีกูเฮ็ดงานวะ
เอ้า ใกล้นี่บ่ แวนแวน นี่ ชมผลงาน เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ของฉันได้อยู่นี่
โอ้ไงครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เสียเบิร์ดลงเสียเบิร์ด เสียเบิร์ดลงเสียเบิร์ด
ลุงยิบก็ได้
<laughs> มันเข้าป่าหญ้าแล้วนี่ โอ้
ลืมลืมลืม
พี่น้อง
ลืมลืมพักปอดได้เมื่อนี้
เขาป้าแล้วครับพี่น้อง ได้ลงแท้ละมื้อนี้ เอามงไทยนะ ไฟขึ้นเลย โอ้ได้ลงละบาด ไม่ลึกใช่ไหมเสยเบิร์ด โอ้คันเห็นน้อมือเนี่ย ตายตายตาย ดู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  เขาป้า
อ๋อนั่งแม่เบิดตีนี่ แม่เบิดตี มันก็ตัดสั้น เออไฟแดงเอาไหม กระพริบอยู่ ทะลุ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 ข้าพักปอดด้วยข้าบักตบอยู่ไหม ทะลุนี่
เหยียบไปแล้วพี่น้องเอ้ย ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ติดใจเนาะวะนี่
ปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ก็ตายในปลาตัวนี้
โอ้
โอ้
เต็ม เต็มเต็มเลยครับ
โอ้ปลาไหน
น้อง
ครับพี่น้องครับ จวดแล้วนี่ครับพี่น้องครับ จุ เปิดตัวไหนนั่งเปิดขึ้นนี่ก็ มันก็ตัดไปกันนั่งมันเริ่มไหม้แล้วดิไหมต้องไปกดตัวแดงมันเริ่มบีไหม้หมดแล้วดิ
บ่
เออ
เราจะไฟกับพี่มันทายอยู่
บิดมันมันนั่นไหม้แล้วดินี่ พี่น้องครับ
จักอันรวงเบ็ด
อันนี้
สองหรือสาม
อันนี้หน้าตาคนปลดครับ
หนึ่งสามบ่
พี่น้องครับ
มีหนึ่งสามหนึ่งสอง หนึ่งงะ <laughs> โยนออกทางเลย
โอ้ง่างเลย
มีหนึ่งหรองะเหรอ
เออ มันงานเก่าบอก
เออ เอาโชว์ด้วยล่ะ
นี่ครับคนตกเลยครับพี่น้อง อุดร
เอาเด้อ
ซิตี้
เอาดูกัน เอา
เอามันไม่อีกด้วย
ติดนะติดเงียง ใช่ละ
นะครับ
นะ ยอดครับ
โอเคแล้วครับ เอา
เอาโอเค ครับได้ไปแล้วหนึ่งแต้มครับ ทีมงานก็สลืมสลือไปแล้วครับทีมงาน หมดไปหลายละ บวงสรวงไปหลายแล้ว ว้า
ได้การเลย
สลบสไลด์แล้วครับทีมงานครับ ปลาก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัว ครับ แดดไล่ครับ ง่ายมาเรื่อยครับ รอรุ่นกันต่อไปครับ คิวต่อไปจะเป็นของใครครับสามเจ้าครับ เบ็ดห้าคันสามเจ้า เลยชิมานครับพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้น ชุบไปบางเดียวเลย เอาไก่กันไม่ได้ หามันขึ้นยากครับ คิวต่อไปจะเป็นของใคร ทางนี้ก็เป็นสะพานทางด่วนนะครับ สวนผัก พี่น้องสาวกำลังมาครับ สาว
ยกกล่องเลย <laughs> มีบังเลยเว้ย
สาวกำลังมาครับ นี่ นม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  นายพรานเขาจะเลี้ยวแนมมาครับ
เอายังต่อห้อนี่ ยัง
สามสี่คน
เอายังต่อห้อนี่
สาวสาวมาใกล้แล้วครับ
ฮะ ไม่แล้วแต่ว่านะ
แน่แน่ เอาไล่ป่ะเนี่ยเอาเบอร์ป่ะนี่
ไล่บ่แล้วนะไล่ไล่
แล้วแล้ว
กูถึงมันกระดิกเลยใช่ไหมเนี่ย
<coughs> เย้
ว่าครับตอนเขาหันหน้าตอนเขาย่างมาพอดี
อัดหูไว้อะ โอ้ย
แล้วก็คนข้างหลังเขา
นี่ละไม้นี่มันดีจริงๆละไม้เนี่ย <laughs> อันนี้ผู้สาวพาน สาวพานตลอดครับพี่น้อง กำลังมืดครับ
ไปไปเอาร้อยหนึ่ง
ออกกำลังกายไม่เยอะไม่เลย ไม่ครับ รอลุ้นกันต่อครับ
แล้วอยู่ไหม
หลอกลันนะครับพี่น้อง ได้ข่าวว่า
อยู่ก็เลย
ถือบ่ครับมืดแล้วครับ มันป่าหน่อยบ่ฮะ โอ้
สงสัยมันเพิ่งกินคือเขานั่งอยู่ใกล้มันเสีย
พลาดแล้วครับ
โอ้ยบ่คุ้มเลยนี่แม่
เอามันได้เอาให้มันได้
เมื่อนดังแกะบ่ถึงเลย
กี่หลอกก็ฮักครับ หลบหน่อยหลบหน่อยหลบผู้สาวหน่อย สาวไหม
โอ้
ปล่อยมาเจ้าเด้อ
สาวฝรั่งครับพี่น้อง
คันคุ้มคืนนี่โทษหลายวะ
เฮ้ย
ไป
โอ้มึงตลอดชีวิตนะมึง
หารกัน
ใจเด็กกำหัวบ้านนะถามก่อนตอนแรก
มึงไม่ได้กลับเลยนะมึง ข่มขืนไหมนะ มึงแค่เอาง่ายๆมึงแค่ตบตูดเนื้อไปทีนึงอ่ะมึงล่อไปแล้วห้าหมื่นอ่ะ ยังไม่ได้จำคุกนะมึงหายไปแล้วเงินห้าหมื่นอ่ะ
ถ้าถ้าเขาพอใจอ่ะพี่เขาพอใจอ่ะเขาชอบอ่ะ
ฮะ เอา
เฮ้ย